สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ก็ผมมารับตำแหน่งในช่วงที่มีวิกฤตการณ์โควิด -19 นะฮะก็เป็นช่วงที่ ปัญหาการเดินทางอะไรก็ลำบากนะฮะแล้วก็ ตอนนั้นก็มีการระบาดของเชื้อโควิดค่อนข้างเยอะนะฮะก็จากวิกฤตก็ถือว่าเป็นโอกาสนะฮะเพราะตอนที่ผมมาโรงพยาบาลใหม่ๆเนี่ยโรงพยาบาลติดลบ98ล้าน นะฮะจากวิกฤตของโควิดก็โรงพยาบาลก็เป็นบวกนะตอนนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่นะฮะ ในช่วง2ปีที่ผ่านมาผม ก็ทำอะไรหลายอย่างนะฮะเช่น พัฒนา PCC นะฮะผมก็พัฒนา PCC ที่เป็น Super PCC เนี่ย2แห่งเนาะโดยสร้างอาคารของ PCC ปางแกกับ PCC กระจะนะฮะหนองกระจะนะเป็น PCC ที่ทันสมัยนะฮะรูปร่าง ของ PCC ก็โมเดิร์นนะฮะก็สามารถบริการประชาชนได้นะฮะ แล้วก็ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเรามีการสร้าง OPD 5 ชั้นซึ่ง เหมือนจะเลทไปนิดนึงนะฮะ สร้างเสร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลานะแต่ก็ทันปีงบประมาณนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ OPD สร้างเสร็จแล้วนะฮะก็พร้อมจะบริการน่าจะเป็นเดือนธันวา 2566 นี้นะฮะ ก็พัฒนา Secondary แล้วก็ Tertiary นะฮะเช่น หน่วยปฏิบัติการ Sky Doctor ซึ่งตอนนี้เราก็จะสามารถจดทะเบียนขึ้นเป็น Sky Doctor แล้วนะสามารถ ลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศคิดว่าน่าจะมีเคสลำเลียงได้ใน เร็ววันนี้นะฮะ มีการเปิดบริการ มากขึ้นนะฮะเช่นการบริการ เอ็กซเรย์ MRI นะก็เราก็เปิดบริการนะฮะ แล้วก็ในอนาคตนะฮะเราก็ติดต่อทำ Cath Lab นะตอนนี้ process ก็น่าจะผ่าน ไปที่กระทรวงแล้วนะคิดว่าปีหน้า ก็อาจจะเปิดบริการ Cath Lab ได้นะฮะ แล้วก็โรงพยาบาลก็เป็นโรงพยาบาล Smart Hospital นะฮะทั้ง IPD OPD แล้วก็ Office นะฮะโดยมีโปรแกรมที่ เชื่อม ข้อมูลถึงกันนะฮะโรงพยาบาลปากช่องนานาเนี่ยเป็น รางวัล Stroke Angel Award นะฮะซึ่งได้ทั้ง3รางวัลนะฮะโดยเราพัฒนา Stroke Unit ของโรงพยาบาลนะซึ่งได้มาตรฐานของ กระทรวงนะฮะก็เพิ่งรับรางวัลไปไม่นานนี้นะฮะก็ในอนาคต Stroke Unit เราก็จะขยายวอร์ดให้ใหญ่จำนวนมากขึ้นนะครับต่อเนาะ ผลงานที่ภาคภูมิใจนะฮะ ก็โรงพยาบาลก็ในช่วงที่ผมอยู่ก็ได้รับการ re-accredit นะฮะแล้วก็ผ่านแบบไม่มีข้อแม้อะไรนะฮะก็ทุกคนก็ช่วยกันทำงานเนาะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องงานอุบัติเหตุเราก็ได้รับรางวัล Road Traffic Injury นะฮะซึ่งเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งนะฮะ แผนก ER หรือแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินเราก็รุดหน้านะฮะมีการซ้อมแผนต่างๆค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงที่ผมอยู่ก็มีซ้อมแผนกราดยิงด้วยนะฮะซึ่งทุกคนก็มีความพร้อมและก็ร่วมมือกันอย่างดีนะฮะเราซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ปีละครั้งนะตอนที่ผมอยู่ก็ซ้อมทั้งสองปีนะฮะก็พบว่าการซ้อมที่ยิ่งใหญ่นะฮะสมจริงผมก็โชคดีนะที่ได้ทำงานกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากช่องนานานะซึ่งเป็นคนที่ใจดีนะฮะแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานนะฮะ ทำให้ทุกอย่างนะฮะก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆผมจะจดจำความทรงจำนี้นะฮะ ก่อนที่จะ จากลาโรงพยาบาลปากช่องนานาผมก็ขอขอบคุณนะฮะรองแพทย์น้องอิมนะฮะรอง พยาบาลรองบริหารรองปลสรองปฐมภูมิ แล้วก็รองทุติตตินะฮะที่ร่วมกันทำงานทำให้การทำงานได้ราบรื่นนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลปากช่องนานาก็พัฒนาอย่างรวดเร็วนะฮะก็คิดว่าในอนาคตก็โรงพยาบาลปากช่องนานาก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะฮะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับที่ผ่านมานะฮะคนปากช่องก็ถือว่าเป็นคนที่ใจดีนะฮะผมก็ อยู่ที่ปากช่องประมาณ2ปีนะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องไปรับตำแหน่งใหม่ที่โรงพยาบาลหนองคายนะฮะยังไงผมก็จะกลับมาเยี่ยม ที่ปากช่องบ่อยๆนะฮะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ อยากจะอวยพรเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปากช่องนานานะฮะให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะร่วมพัฒนากับผู้อำนวยการท่านใหม่นะให้โรงพยาบาลปากช่องนานาเป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะสมกับโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป